ครับผมตลาดสินค้าพื้นบ้านชนเผ่าเมืองยองนะตอนนี้อ่าชาวไทยยองนะเขาเห็ดประกองขายตัวนี้นะผม เห็ดออกเยอะนะฮะตรงโน้นก็มี แต่ว่ามาดูที่นี้ผม ตลาดตอนเย็นนะตลาดตอนเย็นตลาด ประตูเซอร์เบิร์กมาเช้าไปซื้อไอ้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 หมากตรงนั้นนะ ตอนนี้มาตอนเย็นมาดูขายเห็ดสดๆนะผม ไม่รู้เห็ดอะไรบ้างนะเห็ดเมืองยอง อ่า อันนี้เขาได้จะหามานะ เห็ด อันนี้ของเห็ดยังนี่ของเห็ดยัง
อันนี้เฮ็ดแดง
เห็ดจัง เห็ดแดงนะ
อัน
มาเดียวกันหมดกันนี่
ดูนี่
อันนี้เฮากา ฮะเห็ดน้ำเขาเหรอ อันนี้เฮากาหาปะเฮากา
มาหาเถินเอา
มาหาคนเดียวกันอ๋อไปหาเถินที่ไหนก่อน
เถินท่านมัวนะทุกๆวัน
มันสูงๆมันนะอ๋อไปหาคนเดียวเนาะ ครับผมเห็ดธรรมชาตินะเดี๋ยวเราเขาจะขายกองในกระฮือ
อันจีนี่สองกองหาพันว่ะอันเผยนี่กองสองพันว่ะซื้อกองนอ
จีอันจีนี่สองกองห้าพัน
เออ
อันเผยมาในกองใน
สองพัน
สองพันอ๋อผม
ซื้ออะซื้อของนอ
อืมเดี๋ยวกันซื้อ มะนาวมะนาวก็มี อ๋อครับผมจีก็มี เอ่อนี่ที่โดนก็มีนะผม เอ่อเห็ด เห็ดคุณเห็ดเห็ดเห็ดดำเห็ดเห็ดห่านี่มีเหรอ เห็ดอ๋อ
เพื่อหาเนี่ย
ครับผมเห็ดบางยองนะฮะ มาดูหาเอง อ๋อ เขาไปหาตอนเช้าแล้วมาขายตอนเย็นนะมามาเช้ามาไม่เห็นมีนะผมที่นี่เป็นตลาดตอนแรง กาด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 ประตูเสื้อเมืองเห็ด เมืองยองเมืองยองตอนนไป ตอนโน้นก็มีตลาดเห็ดเหมือนกันเขาขายหลายเจ้าอยู่เหมือนกันนะ อ่าบางที่ก็เป็นชนเผ่าชาวดอย <coughs> ก็มาขายเห็ด เห็ดเมืองยอง โอ้เนาะ อันนี้มันเนี่ยว่าสองคนไปหาหนังกันกะ
เออ
ไปตึงวันกะเจ้าๆไปกะหามานี่กะ
เจ้ามาก่อนเออ
เอ๊ยอย่ามาออกร้ายเนาะมาร้ายเนาะ
เออ
ไว้ไผไว้มันนะกะเนาะ
เออไว้ไผไว้มันอ่ะอยากขึ้นหาไปที่นี่ก็
อ๋อครับผมนะโบราณโบราณ <laughs> เมืองยอง แต่เห็ดนี่ไม่รู้จักนะบางทีก็รู้จักบางทีไม่รู้จักครับผม จะดูต่อ อ๋อเห็ดแดงดงเหรอ
เอออันนั้นเฮ็ดยังลุง
อันนี้เหรอ
อันนั้น
ผมอันนี้เห็ดมันมีสองสามอย่างอันนี้เห็ดแดงหลวงนะฮะแล้วนี้เห็ดน้ำข้าวเหลืองเหรอ
เออ
เห็ดน้ำข้าวเหลืองโอ้ ค่าเห็ดหอมนะ คล้ายเห็ดหอมนะผม เขาไปหามาเองอ๋อนี่ก็มี สดนะเห็ด เห็ดเมืองยอง เนี่ยตลาดเมืองยองนะผม อากาศแรงเมืองยองตลอดก็มีนะหลายเจ้าเห็ดเขามานั่งขายตอนเย็นโน่นวัดหัวโคง ครับผมจะได้ต่อขอบคุณครับผม